ใต้ครับท่านนายกสมชาติเดชดอนจัดครับ
ยกที่3ครับซ้ายเมืองเรือ2ครับ รักภูหลวง จังหวะ วางแข้งซ้ายวาดไว้สวยๆนะครับตักปักด้วยศอกอีกทีหนึ่ง ขณะที่อิคิวซังครับโอ้ยโดนศอกสั้นเข้าไป
โอ้ย
บุกเข้าไปครับอิคิวซังแทงเข่าขวาไม่ต้องพักเดี๋ยวแล้ว3ยกแล้วคุณนก
เอาครับไม่ใช้หมองแล้วนะครับนาทีนี้ต้องไม่ใช้หมองแล้วอิคิวซัง ลูกพระบาทสอสละชีพ คมเพชรนำมานี่แม่แข็งแรงอยู่แล้วครับอ้าวครับโดนศอกเหมือนกันครับรักภูหลวงหนามยอกเอาหนามบ่งเลยครับโดนศอกครับซึมไปหน่อยครับรักภูหลวงเอาแล้วครับ โดนขวาเข้าไปบ้างแล้ว ชิงกันออกเสียบขวาอีกทีหนึ่งคุณพิเชษ
บูแล้วครับ อิคิวซัง ตอนนี้ เริ่มเดินเกมรุกมากขึ้นแล้วครับฝีมือโอ้โหแข้งซ้ายครับ นี่ครับ ซ้ายเมืองเลยสองนะครับ แม่ถ้าซ้ายหนึ่งต้องยกให้ครับชายล่าครับ ยกให้เขาไปครับยอดมวยระดับแถวหน้าอีกคนหนึ่งครับ แม่มาดูครับซ้ายเมืองเลยรักภูหลวงนานๆออกทีนะครับไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อครับคุณเบกกี้แต่ออกแล้วเน้นเนื้อครับอ้าว โดนหักล้มลงไป
แม่จังหวะเตะตัดล่างครับพยายามจะบิดในสู้เอาปักด้วยศอกครับโอ้โหโดนแล้วครับแม่โดนโบกโดนไปที่บริเวณเปลือกตาแล้วครับโดนไปทีนึงครับ
ตาบวมแล้วครับ
ตาบวมโดยไม่ได้นัดหมายแล้ว
เอาครับ ประเภทเสียวไส้มาแล้วครับ ได้บิดได้ลุ้นแล้วครับหน้าจอ JK11 ทับนิว FC เป็นยังไงบ้างครับหน้าจอรายงานตัวด้วยครับชอบหรือไม่ชอบครับ EP 3โดนศอกเอาศอกเข้าไป ต่างคนต่างงัดต่างคนต่างสับ เดี๋ยวได้เรื่องครับงานนี้พี่หมอคณิตจะได้ทำงานหรือเปล่าคุณพิเชษฐ์
แม่มีโอกาสได้ทำงานนะครับวันนี้ 1-2 ยังไม่แตกมาแตกคู่นี้หรือเปล่า แลกกันแล้วครับอิคิวซังเดินชนชวนทะเลาะครับมาแล้วครับปักด้วยศอกขวาเอาแลกกันมา ใครดีใครอยู่โอ้โหนี่มาสิมาดิ โอ้โหหวาดเสียวเหลือเกินครับตอนนี้
นี่แหละครับยอดมวยเจอกันมันต้องอย่างนี้ยอดมวยโหยเบิ้ลซ้ายไป2ทีมาเตะแบบฝังลึกเลยโอ้โหแข้งสะกดวิญญาณ ดันเข้าไปดูครับจังหวะของอิคิวซังจะพลิกสถานการณ์กลับมาพลิกครับต่อยขวาไปทีนึงดันแทงมาตอนนี้อิคิวซังเดินบุกเดินเบียดควบแล้วครับควบไหนควบไหน
นิ่งมากนะครับอิคิวซังไม่ใช้หมองแล้วเปิดเกมแล้วครับลูกศิษย์นายกดงจำเริญสละชีพ รักภูหลวงว่าไง ทีฮูทีอิดครับเอาครับ ต่างคนต่างโดนครับแม่ได้อรรถรสครับอย่างนี้ หมู่หรือจ่าคุณวิเชษฐ์
เขาบอกว่าเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับอิคิวซัง เดินเสียบตีเสียบ เอ้าโดน แม่โดนกระแพงหน้าคืนครับ แม่เอา ก่อนจากครับ นะครับวันนี้
โอ้
แม่ถ้าใช้สมองนี่มีโอกาสโดนแข้งซ้ายเข้าไม่ติดนะครับ ฉะนั้นปรับเกมครับ เดินให้เร็วขึ้นครับอิคคิวซัง
แล้วมาแบบนิ่งๆนะครับอีคิวซังเอาแล้วครับ โอ้ยเรียบร้อยครับหล่นทั้งยืนครับรักภูหลวงเจอศอกขวาสั้นๆเข้าไปครับ
โอ
นี่นะค้รับ ไม่ใช่พบรักพิษลักพิษณุโลกครับพิษศอกครับเมื่อสักครู่หงายตึงเลยครับโอ้แล้วเวลาเหลือเฟือครับ แต่ว่าอย่าประมาทครับ ฟื้นไม่ฟื้นคุณพิเชษฟื้นไม่ฟื้นตีนซ้ายซ้ายเมืองเลยโดนไปหนึ่งนับแล้วครับตอนนี้
โอ้โหโดนศอกเข้าไปครับแม่หงายหลังพึ่งเลยเอาว่าจังหวะของรักภูหลวงครับกลับมาได้ไหม แม่ยอดมวยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแม่ตอนนี้การฟิตซ้อมนี่ก็เต็มพิกัดอยู่แล้วนะครับทีมงานฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ ขณะที่ อิคิวซังนะครับมาได้ศอกหนึ่งเอาโดนหมัด1-2ครับเอาเจ้าคืนครับ มาตอนนี้รักภูหลวงไม่ฝีมือแล้วครับโรยบูเลยทีเดียวมาประเภทบูล้างผลาญ
กลับมาเป็นฝ่ายบูครับรักภูหลวง โดนศอกร่วงนับไปแล้วนะครับฝ่ายแดง โอ้โหครับต้นยกครับทีมงานนี่งงเลยครับ ไม่คาดคิดมาก่อนครับมาจะหล่นครับเอ้ากลับมาได้ไหม โดนศอกซ้ายทิ้งรักภูหลวง
นี่แหละครับ
ตี
หมด
ยังไม่ยอมแพ้นะยังไม่ยอมแพ้
ยอมไม่ได้คุณพิเชษยอมไม่ได้ครับแบบนี้ นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยไทยครับ ใครที่เข้ามาสัมผัสแล้วมันจะแม่หลงรักไปเลยนะครับ ยังไงก็ลืมกันไม่ลงนะครับแบบนี้ครับ กลิ่นอายน้ำมันมวยเสียงปี่เสียงกลอง ได้ยินแล้วมันระทึกครับ แล้วโดยเฉพาะเสียงเชียร์มันๆแบบนี้นะครับ มวยไทยพันธมิตรครับวันจันทร์ มวยฮิตวันจันทร์ฮิตไม่ฮิตคุณพิเชษคุณเบกกี้แบบนี้ฮิตไม่ฮิตครับ
มาต่อยกันแบบธี่หยดไปเลยโอ้โห แฟนๆโดนตั้งลำเข้าไปนะครับมาลูกถีบ
โอ้โห
โยนมาลูกถีบของอิคิวซังครับโยนเข่าขวาตามไปอีกต่างหากเอาอัปเปอร์คัตขวานะครับมาอันตรายถ้าโดนไปนี่หล่นได้นะครับตีแปง รอเสี่ยงแล้วครับตอนนี้เสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกรักภูหลวง ซ้ายเมืองเลย2บุกเข้าไปครับไปหมัด1-2ครับ พยายามที่จะจู่โจมลุยเข้าไปครับพยายามจะบุกเต็มพิกัด
วันนี้เหมือนตั้งเกมมาตั้งใจมาสับนะครับอีคิวซัง ได้ผลตั้งแต่ช่วงปลายยก2แล้วนะครับ เบ้าตาของรักภูหลวงด้านซ้ายนั้นบวมเป่งขึ้นมาครับ แล้วเมื่อประสบความสำเร็จตอนต้นยกเท่านั้นครับ เอาครับแต่ว่ายังไม่ยอมครับรักภูหลวง เอาละครับโดนเป๋เหมือนกันปีเป๋เหมือนกันครับโดนหมัดซ้ายศอกซ้ายเข้าไปทางด้านของอีคิวซัง โอ้โห คู่นี้ สุดยอดประหลอดแตกไปเลยครับคุณพิเชษ
โอ้โหทำเอากองเชียร์อิคิวซังใจหายแวบครับเมื่อสักครู่นี้ ซ้ายมาอีกทีหนึ่ง แหมรักภูหลวงไปพลาดท่านะครับโดนศอกนับยกต้นยก4นะครับ เดี๋ยวยก5มาตามต่อครับนี่อิคิวซังครับ แม่ปีน
ฮิตวันจันทร์ที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศนะครับนี่ครับพื้นผ้าใบของอาวุธนะครับผลิตภัณฑ์อุปกรณ์มวย พร้อมด้วยตลาดสดสอสมหมายนะครับวันของโอม MBK มีจัดจำหน่ายมือถือทุกรุ่นนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทร 063 965 2824 ครับ
ไปกันต่อครับแฟนๆครับให้กำลังใจกันต่อครับลูกหลานจากเมืองเลยกับลูกหลานชาวสระบุรี ลูกศิษย์อ้าวครับมาแล้วครับแม่เหลือตาข้างเดียวครับแต่ว่าต่อยแม่นครับกลายเป็นต่อยแม่นแล้วครับตอนนี้ไม่เล่นฝีมือแล้วครับรักภูหลวงซ้ายเมืองเลย กดมา สายผีตาโขน แม่ล็อกไว้แน่นๆครับทางด้านของอีคิวซัง
เป็นมวยฝีมือก็จริงครับแต่ว่าจังหวะการออกหมัดรักภูหลวงใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าออกตามสเต็ปครับ จากรับต้องมาเป็นฝ่ายรุกตอนนี้อิคิวซังชกเกมรับบ้างนะครับ ได้ศอกนับต้นยก4ครับ เกมก็ ง่ายขึ้นเลยครับ แม่สามภาคไม่น่าจะพอนะครับไม่น่าจะพอครับคุณเบกกี้นะ
ครับ มาซ้ายเมืองเลย2นี่ก็พยายามนะครับต่อยหมัด 1-2 ครับ ดูครับ มาเน้นกันที่กำปั้นแล้ว3 นาทีนี้ มาอีคิวซังนี่ก็วันนี้ครับได้ใหญ่ได้ยาวนะครับ กล้าสวนกล้าแลกครับตั้งศอกเข้าไปก่อนครับเป็นหยุดเขาเรียกว่าจุดพลิกผันเกม เอาปล่อยหมัด 1-2 ครับรักภูหลวง ไฟที่3นี่เดือดจริงๆนะครับ แฟนๆที่ติดตามชมทางด้านของ EP 3 ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ นี่คือคู่แบบชิงจ่าฝูงในรุ่นนี้เลยทีเดียว
เอาครับทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ มาใส่กันเต็มๆตั้งแต่ยกต้นๆแล้วนะครับไปโดนนับเสียก่อนครับ หลังจากนั้นก็พยายามจะเดินเปิดเกมครับโอ้แต่ว่าดูเบ้าตาด้านซ้ายนะครับ บวมเป่งเลยครับรักภูหลวง ขณะที่อีคิวซังมานิ่งมากครับเป็นนักมวยที่หน้าตาดีคนหนึ่งนะครับเด็กคนนี้ แม่ ไปเล่นพระเอกมิวสิกนี่ได้สบายๆเลยคุณพิเชษ
หน้าตาหล่อเหลาเลยนะ
หน้าตาน่ารักทีเดียวครับทางด้านของอิคิวซังสอสลัดชีพนะครับ วัย17 ปีเท่านั้นนะครับเด็กคนนี้ อ่ะเต็มที่แล้วครับพยายามเต็มที่แล้วครับนี่คือน้ำใจของนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ก็ใส่กันมาถึงกับโค้งสุดท้ายใส่กันหมดแก๊สหมดถังไม่มีใครตำหนิครับแบบนี้ครับ มีแต่เสียงชื่นชมนะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปวันนี้โอ้โหโดนหนักจริงๆครับ ถามว่า EQ ซังโดนไหมก็โดนแล้วครับไม่ใช่ไม่โดนครับ ต้นๆนี่แม่ตีนซ้ายหมัดซ้ายครับ จุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ศอกลูกนั้นแหละครับ ครับพยายามจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแต่ว่าเจอแข้งเข้าไปครับ คู่หน้ายังมีสอสละชีพอีกหนึ่งมุมนะครับ นั่นก็คือเพชรพนมสอสละชีพเจอกับเดชพิชัยนาวีอันดามันครับ ทิ้งตัวด้วยความสะใจครับ รอสักครู่ครับดูการชูมืออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับ
กรรมการวีรพงษ์แก้วจันทร์ครับดิบใบคะแนน สุดท้ายนะครับ ก็ชูมือให้ทางด้านของอิคิวซังสอสละชีพนะครับแก้มือสำเร็จนะครับในไฟท์ที่3 EP 3นะครับ เดี๋ยวพบกับสิ่งดีๆกับคุณปอ